ປີໜຶ່ງນີ້ ເອົາ 3 ເດືອນ ແຕ່ 3 ເດືອນນີ້ກີຕາຍັງບໍ່ເປັນເລີຍ. ຄີບອດນີ້ມັນຍັງໄປໄດ້ເດ້ ລູກລາໄປໄດ້ເດ້.
ຈັບມາ.
ເອົາຄີຕົ້ນສະບັບມາເລີຍ ຂ້ອຍຮ້ອງ.
ກັບມາສົງສານແມ່
ແລ້ວມາສົງສານສາວແມ່ຮ້າງ ບໍ່ມີລູກບໍ່ມີຜົວ ຖືກເຂົາຕົວະນອນນຳ ນອນນຳ ມາ ມານ້ຳຕາຍ້ອຍ.
ຕ່ຳພຸ້ນເນາະ ມາ ດຶກແລ້ວເນາະ.
ລະໃຜຊິອ້ອຍເອົານ້ອງ ບໍ່ຕານາງຍາມນ້ອງຊິເຂົ້າບ່ອນ ລະໜຸ່ມສາຍຝົນບ່າວນັກຮ້ອງຕົກກະປອງເອີຍ ຢາກຂໍເປັນເດີຄູ່ສອນ ໃຫ້ນ້ອງດີ ກ່ອນພານາງແລ້ວເດ້ນ້ອງ ໂອ້ຍ ນີ້ນ້ອງ.
ກີ້ນີ້ວະ
ນີ້ເລີຍ.
เอาคนต่ำมาเสียดายคนสูง เอาคนสูงมาเสียดายคนต่ำ ต่ำอ้อบ่คือสิเหยายันดี สูงเอวเววนะกินกล้วยน้อง ย่างเข้าห้องผัดของขาของแข็ง เอาเมียนายมึงยันมันแตกยามหนาว เอาเมียผู้สาวยันมันออกลูกยาก มันลำบากผัดออกลูกหัวที มันดำขี้สีคิดอยากอายหมู่ เอาเมียกูขี้ข้านเอาลูกน้อยยามลูกให้แม่ผัดไปโรงเรียน เอาเมียตาเลียนยันหลงทางเข้าบ้าน เอาเมียขี้ข้านยันบ่เลี้ยวกัน เอาเมียหมอลำขี้ข้านหอบกกผ้า เอาเมียแม่ข้าขี้ข้านใส่สามอง เอาเมียหัวหยองยันเขาผมบ่สวย เอาเมียเสริมสวยยันคุ้ยขาดแรง ตาเว้นแดงพัดเริ่มท่าเข้าแก้ม โอ้ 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 ตาเว้นแดงพัดเริ่มท่าเข้าแกง เอาเมียปากแหว่งพยานบ่กุมปากท้อง เอาเมียหัวหยองบ่สวย เอาเมียเสริมสวยยานค่อยขาดแรง
เอาผู้สาวก็บ่คือแม่
บ่คือแม่หาง โอ้ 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 โอ้
เอาผู้สาวก็บ่คือแม่หางเอาแม่หาง
คือแม่หางกันเอาแม่หางมันสะดัดสาวเดียว ตกแม่เดียวกะลมลงบางงาง บางงางไปลมลงบางงาง สาวคอนเซ่สาวคอนเซ่ต่อกันแล้วกัน
เอาใหม่เลย